นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร
ช่วยกันช่วยกัน
เป็นที
ร้องลงเป็นไรไม่เป็น่ไร
รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ Oh, oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น
มีใครตีกลองเก่งกว่านี้ไหม
ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสองนั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกัน เปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่นะชิดกายด้วยสายตาและสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะจูบ
จู ครับครับโอ้ ใจหาย
พี่ฟุก
เพลงอะไร
เพลงอะไรเพลงอะไร search พี่ฟุกก็
ให้ผม
search ได้มั้ง
ให้ผมได้ถอดวิกได้ไหม
ที่ผมรู้จักเลยดิ
ผม
ขัดใจเวอร์ชันพี่คิม
ผมขอถอดวิกนะครับ
ยังมินยัง
มินขอพี่มินคันหัวมากเลย
หุยคันหัวเหรอพี่
คันหู
คันหัวคันหัวขอร้อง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 
เอาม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 า
ไม่แกอยากดึงอย่างนั้นไหม
เอามามา
ขอร้อง
เฮ้ยไมกี้ใส่ดีที่ไหนพี่
ขอร้อง
ขอร้องเหรอ
ได้ค่ะ
เออ
ถือ
แล้วหนูเอาไปทำไมเนี่ย
สั่นไหมสั่นค่อยง่าย
โอ้โห
สั่นไหมร้องเป็น
ผม หัวแบนเลยอ่ะ
โอ้ชะนีน้อยอะเนาะ
ค่ะไมกี้ค่ะ ตรงไหนอะเฮีย
ได้นั่งได้
เอาไว้บนโต๊ะเฮียก็ได้จ้ะ
มา พี่ฟุกเลยจัดไป
เพลงอันอย่างอ่ะ
สั้น
ได้ได้ได้
สั้น
เดี๋ยวช่วยร้อง
ผมผมแย่ๆเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปไม่มีน้ำน้ำยาฉีด
เดี๋ยวไม้จะร้องเสียงผู้ชายดีกว่า
มึงจะร้องเสียงผู้หญิงทำไม
โอ้มีน้ำยาด้วย
ช่วยกันช่วยกันเออ
ห้าหกเจ็ดแปด
เริ่มไงเนี่ย พี่พี่คิมขึ้นดิ
ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใด จะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน ที่ยังคอยค้นหาว่ารักคืออะไร ฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาวจนวันที่มีเธอจับมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ไปดินแดนที่ห่างไกล ที่ฉันไม่เคยพบเจอเธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไรเพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ทุกครั้งที่เราใกล้กันเธอทำให้ฉันรู้ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไรต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ มากมาย
นี่เพลงมึงเพี้ยนหรือคุณเล่นเพี้ยนมาเนี่ย
เพลงเพี้ยน ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> มันเร็วขึ้นเองวะ มันเร็วเองเอาเพลงแบบ
ไม่คือคือคีย์มันเพิ่มได้ไง
พอพอนี้
มาแล้วห้าโมง ใส่วิกฟีฟ่าใส่วิกป่ะ
ห้าโมงครับ
มาแล้วเหรอ
ยังไม่ถึง
ผม
ย
เลยไม่เห็นัเลย
ง
ไหนวะ
ฟีฟ่ารีบมากดิ
เอาเพลงอะไรวะ ไม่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 
วิถาอุ้ย
อยากจะขัดใจตัวเอ
ข้างหลังมันโยชิหรอ
อุ้ยถา
ง ที่มันชอบ
ไม่เป็นครับ
งงมาก
เธอ
เอาเพลง
ครบครบห้าโมงแล้วเหรอ
ห้าโมงแล้วเหรอ
ครบห้าโมงแล้วเหรอ
เขาบอกว่าห้าโมงแล้ว
ห้าแล้วห้าแล้ว
หมายถึงว่าห้าโมงเย็นแล้ว
เอาเขาบอกห้าโมงแล้ว
ไม่โมง
มงมงกุฎ
ชัวร์ชัวร์
สิบห้าแล้วใช่ไหม
ห้าโมงก็มาเลยค่ะลูกสาว
เราให้เกียรติ
ให้
สาวน้อยวิลลี่ของเราใส่วิกให้กับซีฟ้านะ
เออ
เอ
ครับผม
อ
นางสงกรานต์ประจำพระประแดงปีนี้ได้แก่ฟีฟ่าค่ะปรบมือค่ะ เขาได้นั่งรถด้วยนะคะด้วยความ
โอ้
ด้วยความสวยของเขาค่ะเป็นลูกอีสานขอนแก่น
ย
ขอขอขอพื้นที่หน่อยขอพื้นที่หน่อยเราเอาไว้จอนี้ก็ได้เนี่ย
control บอก control บอก
ผมอยากเห็นตัวเองเอายังไง
เออเราลากมาเลยเออลากมาเลย
เออ
เออพี่ฟ้าสวย
เออ
สวย
สวยหลาย
โอ้ย
หน้าม้าหน้าม้าเบิงบังบังว่ะ
หนูนี่เริ่มมีจิตวิญญาณเลยนะคะพอใส่วิกเนี่ย หนูนี่อยากเป็นเลย
เพลงอะไรอ่ะ
เจ็บประจบ
อยากเป็นมันเหมือนแบบออกแนวแบบเสกโลโซอ่ะ
<laughs> เออคิดเหมือนกันเลย
อ่ะ
เธอ ตอนนี้เรา
ตอนนี้เรายังรัก ถูกปะ
ที่รัก
อ่ะ
พี่แอดคะใจเย็นครับพี่แอด
ได้เต็มหัวใจ อาจมีเหตุผล ที่ยังห่วงใย ที่จะใส่ใจ
โอ้ ยังคัดนะ
โปรดสงสัยเป็น
อุ๊ย
แต่ ความเป็นจริงมันจบแล้ว สิ้นสุดทางรักที่เคยร่วมเดิน ไม่มีเหตุผล ที่จะห่วงใย
โอ้ย
ที่จะใส่ใจ
อยู่ดีๆก็ มาให้ลำบาก
เพราะสงสารกัน การยังให้ความหวังบรรเทาความผิดหวัง มันก็ดีแค่ชั่ว
พักผ่อนนะฟีฟ่า
คราว
น่ากลัว
จริงทรมานรู้หรือเปล่าที่ยังอยากจะตัดใจ
โอ้ยยอม
ถ้ามันจะเจ็บแล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอมแต่ถ้าค่อยค่อยเจ็บ แล้วค่อยค่อยทรมาน ต่อไปอีกนานแสนนานฉันไม่ยอ
โคตรแย่งซีนอะ
ม
แย่งซีนมาก
ฉัน ต้องเสียใจอยู่แล้ว
มึงเริ่มติดใจวิกใช่ไหมเนี่ย
เจ็บสักแค่
เรื่องว่ามันอยู่อย่าแย่งซีนอย่าแย่งซีน
ไหน ก็ไม่ถึงตาย โปรดอย่าสงสารโปรดอย่าเห็นใจใจ เพราะมันสายไป จบวันนี้ดีกว่า การยังให้ความหวัง
ความผิดหวัง
อะไรวะ มันก็ดีแค่ชั่วคราว แต่ความจริง
หลง
ทรมานรู้หรือเปล่าที่ยังอยากจะตัดใจ ถ้ามันจะเจ็บแล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไร ก็ยอมแต่ถ้าค่อยค่อยเจ็บแล้วค่อยค่อยทรมาน ต่อไปอีกนานแสนนาน
ฉันไม่ยอม อยู่แต่ยิ่งรักเท่าไหร่ ต้องเตือน
หัวใจ
ทุก
ทุกวัน
ว่า
ว่าถ้าค่อยค่อยเจ็บ แล้วค่อยค่อยทรมาน ต่อไปอีกนานแสน ฉันไม่ ยอม